โธ่รู้งี้ไปอยู่ที่เขาใหญ่ก็ดี จะได้มีคนรู้จักแบบพี่เดี่ยวหลับบ้าง เป็นเสียงบ่นพึมพำของชายแก้วอินดี้นามสกุลแผงฤทธิ์ครับทุกคน
ด้วนด้วนกลับเข้าป่าก่อนลูกเพราะว่าอันตรายทางนอกนี่ไม่ได้เลยนะด้วนเอ้ยดูดูรถเข้ามานะลูกนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ย เดี่ยวหลับเขาเป็นศัตรูของพลายนิ่ง ซุปเปอร์สตาร์ประจำเขาใหญ่ ใครๆมาก็ต้องแวะถ่ายรูปกับพลายนิ่ง ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสายตาของพลายเดี่ยวหลับอยู่ตลอดเวลาครับ พอได้เวลาก็เลยมาจัดการท้าซนซะ สรุปครับ พลายนิ่งโดนพลายเดี่ยวหลับน็อกไปหลายรอบเลยครับ จนกลายเป็นตำนานที่ทุกคนต้องพูดถึงกัน
A few moments later.
ดังมากครับ ดังมากจนถึงหูของแก้ว ถึงตาของแก้วบ้าง เห็นพลายซื่อบื้อยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านคชานุรักษ์ สวบเข้าให้สภาพก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับ ผลงานที่ทำเนี่ยเงียบสนิทครับ ไม่มีใครพูดถึงผลงานของแก้วเลย
ไม่ไม่ไม่ทำของลูกด้วนด้วนไม่ทำของเสียหายลูกสายไฟจะขาดสายไฟจะขาดลูก
แต่พอทีพี่เดี่ยวหลับทำ ทำไมทำไมทุกคนเนี่ยพูดถึงกัน
ไปเตะนี่แหละไปทำช้างที่ตั้งอยู่หน้าบ้านคชานุรักษ์นะหนูทำพังไปสองอันแล้วนะกลับเลยนะกลับเลยนะอ่ะกลับเข้าป่าไปลูกกลับเข้าป่าไปนะเข้าเขาเลยนะอย่าอยู่แถวนี้นะลูกอันตรายไม่เอา
วีรกรรมครั้งนี้เนี่ยร้อนถึงพี่จันครับ แม่จันครับจัดให้แก้วหน่อยนะแม่ แก้วครับถึงแม่จันแล้ว เดี๋ยวพี่แอดเนี่ยจัดให้แก้วเลยนะครับ ทุกคนครับนี่คือผลงานของแก้วครับทุกคน
กลับเข้าป่านะด้วนหางก็ด้วนแล้วดื้ออีกดูดิหางก็ด้วนด้วนแถมยังดื้ออีกเช้าไม่ยอมกลับออกมาหากินแล้วต้องกลับก่อนสว่างสิ